วันนี้เอาอีกห้าตัวเนาะ ก็มีคำว่า เอกิ station สถานีนะคะ มิจิ โรส รูส ถนนเส้นทาง ชะ company บริษัท คุนิ country ประเทศ จูโคคุ China ประเทศจีนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาลบกันก่อนนะคะ อีกิก่อนเนาะ อีกิ นี่ อีกิ station สถานีเนาะ อีกิ อีกิ station สถานีนะคะ อีกิ station สถานีนะคะ เขียนผิดไปหน่อยเนาะ ขอโทษนะคะ เอาใหม่ station นะคะ สถานีนะคะ มิจิ เราทำถนนขึ้นมาก่อนนะคะ รูส โรส ถนนเส้นทางนะคะ มิจิ เขียนยังไงก็ได้ค่ะ <laughs> อันนี้ไม่สวยนะคะ มิจิ โรด รูท ถนนเส้นทางนะคะ มิจิ นะคะ มิจิเนาะ ชะ อันนี้เป็น company บริษัทนะคะ ชะ ค่ะ ชะ นะคะ นี่ค่ะ ชะ company บริษัทนะคะ จะ company บริษัท คนนี้ country ประเทศเนาะ คนนี้ country ประเทศนะคะ คนนี้ ประเทศนะคะ จูโคคุอันนี้เป็น China ประเทศจีนเนาะ เขียนจูก่อน จู โคคุ จูโคคุ China ประเทศจีนนะคะ เราจะเขียนยังไงก็ได้ค่ะ ก็เป็นของเราเองเนาะ นะคะ จูโคโค ที่ถูกต้องก็ เขียนเส้นก่อนนะคะ จู โคโค นี่ค่ะ ประเทศจีนเนาะ China ประเทศจีนนะคะ วันนี้ก็เอาห้าตัวเนาะ ก็มีโจ โคโค China ประเทศจีน คนนี้ country ประเทศนะคะ ชะ country company นะคะ บริษัท มิจิ route road ถนนเส้นทางนะคะ เอกิ station สถานีนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เอาห้าตัวนะคะ สวัสดีค่ะ